จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้อุ๋ยก็จะพามาทำน้ำชากระชายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะว่าวิธีการใช้ใช้อย่างไร มันจะสะดวกขนาดไหน และที่สำคัญสามารถดื่มและจิบระหว่างวันได้แบบสบายเลยค่ะ นี่เลยค่ะ กระชายค่ะ สามารถทำเองได้ง่ายๆเลยนะ วิธีการใช้ก็ไม่ยากเลยค่ะ หลังจากที่เราทำมาแล้วนะ ให้เพื่อนค่ะใส่ลงไปเลย ความเข้มข้นแล้วแต่เลยนะ ใครชอบแบบเข้มข้นมาก เข้มข้นน้อย เอาเลยค่ะ สามารถดื่มเป็นน้ำชากระชายได้เลยนะ แล้วเราก็ใส่น้ำร้อนลงไปเลยค่ะ สามารถใช้เป็นน้ำร้อนที่มาจากกาน้ำร้อนได้เหมือนกันเลยนะ นี่ค่ะ เราค่อยๆเติม ค่อยๆไหลผ่านไปนะ เพื่อให้ได้ความเข้มข้นของกระชายค่ะ หรือจะช่วยเขาสักหน่อยนึง เพราะว่าเครื่องกรองตัวนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะ เติมลงไปเลยค่ะ จิบร้อนๆค่ะ ช่วงนี้เนาะ หวีมีความรู้สึกว่าดูข่าวแล้วเชื้อเขาค่อนข้างที่จะรุนแรงมากเลยนะ เราก็มาทำชากระชายค่ะ ไว้ทานค่ะ จิบ ระหว่างวันหรือ ในตอนเช้าแทนกาแฟก็ดีนะคะ นี่ค่ะ ความเข้มข้นแล้วแต่เลยนะ เพื่อนๆชอบเข้มข้นประมาณไหนนะ อุ๋ยก็ใช้ประมาณสักสองช้อนชาเป็นพูนเลยนะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ปิดเลย สำหรับใครที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วทานได้สามารถทานได้เลยค่ะ เป็นชากระชายได้เลยนะ จิบร้อนๆค่ะ หรือเราจะเพิ่ม น้ำผึ้งค่ะ ลงไปความหวานตามชอบได้เลยนะ เหมือนเป็นการชงค่ะ ดื่มตอนเช้าค่ะ ชุ่มคอ และบีบมะนาวลงไปเลยค่ะ นี่เลยนะ บีบมะนาวลงไปเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความชุ่มคอดื่มในตอนเช้าค่ะ นี่เลย ง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำผงกระชายกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่เราซื้อมานะ ให้เพื่อนค่ะ เอาเง่าออกค่ะแบบนี้นะ เดี๋ยวจะเอาเง่าออกค่ะ สามารถนำไปปลูกได้นะ แล้วก็ ให้นำมาล้างเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ๋ยจะล้างประมาณสักสองน้ำนะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย กระชายที่อุ๋ยซื้อมาวันนี้นะ ครึ่งกิโลค่ะ อุ๋ยจะใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ ประมาณสองช้อนนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไป ให้แค่พอท่วมนะ ค่ะ แล้วเราก็คนค่ะ เพื่อให้เกลือละลายนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็แช่ไว้เลยค่ะ แช่ไว้อย่างน้อยสองชั่วโมงนะ หรือใครจะทำไว้ตอนกลางคืน แล้วตอนเช้าเราค่อยมาทำก็ได้นะ การแช่ด้วยน้ำต้มกับเกลือนะ จะทำให้ลดความขมเฝื่อนของกระชายนะ นี่ค่ะ เวลาทานจะได้ทานง่ายนะ แช่ไว้เลยค่ะ ใครไม่มีเวลาจะแช่แค่สองชั่วโมงก็ได้นะ แต่อย่าต่ำกว่าสองชั่วโมงค่ะ นี้เลยนะ หลังจากที่เราแช่ไว้เนาะ เวลาในการแช่เนี่ยข้ามคืนนะ เช้ามาค่อยมาทำนะ เราก็ใช้มือเนาะไปถูเขาหน่อย สำหรับใครอยากให้ชากระชายของเรานะ มีสีขาวใสนะ ไม่ขุ่นนะ แล้วไม่ดำนะ เพื่อนๆสามารถใช้มีดค่ะ ขูดส่วนเปลือกออกได้เลยนะ ขูดเปลือกเลยค่ะ สีที่เขาค้ำๆนะ หรือเหมือนเป็นการปอกเปลือกออกเลยนะ เห็นไหม อย่างเงี้ยค่ะ สำหรับใครมีเวลาด้วยนะแบบเนี้ย ขูดให้ได้ขาวแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แต่ทีเนี้ย อุ๊ย ว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลานะ อุ๋ยก็เลยคิดว่าเราล้างค่ะ ทำความสะอาดให้สะอาดเลย เสร็จแล้วค่ะ หลังจากเราล้างจนสะอาดแล้วนะ ให้เรานำมาหั่นเลยค่ะ หลังจากเราหั่นเสร็จแล้วนะ ให้เราใส่กระจาดค่ะ แล้วนำไปตากเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราตากกระชายแล้วนะ เราก็จะได้กระชายแบบที่เขาแห้งๆแบบนี้นะ แต่ถามว่ามันแห้งกรอบไหม ไม่กรอบนะคะ หลังจากแห้งแล้วค่ะ นี่ค่ะ ให้นำไปปั่นเลยค่ะ สังเกตดูนะ เมื่อเราปั่นแล้วอ่ะ เขาก็จะยังแบบ ดูเปียกๆอยู่นะ ดูแบบชื้นๆอยู่นะ นี่ค่ะ นำมาใส่กระทะแล้วคั่วเลยค่ะ ด้วยไฟอ่อนนะ ค่อยๆคั่วค่ะ ค่อยๆคั่วค่ะ สังเกตดูนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าอุ๋ยตากเมื่อสักครู่มันดูน้อยมากเลยใช่ไหมนี่ค่ะ พอเราปั่นแล้วเขาจะฟูนะ แล้วเรานำมาคั่วเลยค่ะ คั่วให้เขากรอบเลยนะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เขาเริ่ม แห้งกรอบนะ ก็ให้เพื่อนค่ะ ปิดแก๊สให้พักจนเขาเย็นค่ะ หลังจากเขาเย็นนะเขาจะกรอบขึ้นอีกนะ แล้วเราก็นำมา ค่ะ ใส่โถปั่นอีกรอบนึงเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ ผงชากระชายแบบนี้เลยค่ะ เราก็มาหากระปุกค่ะ ใส่ไปเลย ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ